เออเออ เออ เนาะ เนาะสายป่านเอ้ย สายป่านกำลังโต กำลังจะเป็นเด็กดื้อนะนี่นะ ฮะ กำลังดื้อกำลังซนเลย กำลังดื้อเลยเนาะ เนาะ ดื้อจริงๆ เย้ เออเออเออ มันเขี้ยวสายป่าน เขาให้จับได้นะนี่เขาไม่ยิงเลย เขาไม่ยิงเลยดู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 อะไรเขาเนี่ย อะไร ฮะ อะไร <laughs> เอ้ นอนซะละ นอนซะละ